ค่ำคืนนี้คือค่ำคืนที่ทั่วโลกกำลังจับตามอง สนามที่เคยเป็นเจ้าภาพนัดชิงฟุตบอลโลกกำลังจะกลายเป็นเวทีแห่งประวัติศาสตร์ใหม่ที่ไม่มีใครเชื่อว่าจะเกิดขึ้น ทีมชาติไทยเดินออกจากอุโมงค์ด้วยสีหน้ามุ่งมั่นอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน เสียงแฟนบอลไทยหลายหมื่นคนโบกธงไตรรงค์อย่างภาคภูมิใจ ขณะที่เสียงแฟนบอลสหรัฐอเมริกาดังสนั่นจนเหมือนพื้นสนามสั่นสะเทือน แต่ความกดดันทั้งหมดกลับไม่ได้ทำให้นักเตะไทยลังเลแม้แต่วินาทีเดียว ทุกคนรู้ว่าวันนี้ไม่ใช่วันธรรมดา แต่มันคือวันที่ทั้งประเทศกำลังฝากความหวังไว้ที่พวกเขา เมื่อเสียงนกหวีดแรกดังขึ้นสหรัฐอเมริกาเปิดเกมบุกใส่ทันทีราวกับต้องการย้ำให้รู้ว่าพวกเขายังคงเป็นหนึ่งในทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก ปีกขวาความเร็วสูงของสหรัฐอเมริกากระชากบอลผ่านแนวรับไทยจนแฟนบอลไทยแทบลุกไม่ขึ้น แต่ไทยยังคงยืนหยัดอย่างมั่นคง เซนเตอร์ฮาฟของไทยทิ้งตัวบล็อกจังหวะยิงครั้งแรกในนาทีที่สามแบบทุ่มสุดตัว บอลพุ่งชนเข่าแล้วกระเด็นออกหลัง ผู้บรรยายจากหลายประเทศพร้อมใจกันพูดว่าไทยรอดตายแบบหวุดหวิด แต่ทีมไทยยังไม่เสียสมาธิทุกคนยังคงตะโกนบอกกันในสนามให้นิ่งไว้ ใจเย็นไว้แอละเล่นตามที่ซ้อมมา นาทีที่ สิบสอง ไทยได้สวนกลับครั้งแรกมิดฟิลด์ไทยที่ถูกมองว่าเสียเปรียบด้านร่างกายกลับพลิกตัวหลบผู้เล่นสหรัฐอเมริกา สองคนแบบเหนือความคาดหมายเขาลากบอลขึ้นหน้าไปอย่างมั่นใจ ก่อนจ่ายทะลุช่องให้กองหน้าตัวเป้าหลุดเดี่ยว เสียงแฟนบอลไทยลุกขึ้นยืนทั้งสนาม แต่ลูกยิงแรกยังไปติดมือผู้รักษาประตูสหรัฐอเมริกาที่พุ่งปัดออกไปได้แบบฉิวเฉียดแม้จะไม่เป็นประตูแต่จังหวะนี้ทำให้ทั้งโลกเริ่มรู้ว่าไทยไม่ได้มาเล่นเพื่อประสบการณ์ ไทยมาเพื่อต่อสู้จริงๆ เกมผ่านไปเรื่อยๆ ความเร็วการปะทะและความเข้มข้นของแมตช์นี้สูงจนแทบไม่มีใครได้หายใจเต็มปอด จนกระทั่งนาทีที่ ยี่สิบเจ็ด เหตุการณ์ที่ไม่มีใครคิดว่าจะเกิดก็เกิดขึ้น แบ็กซ้ายของไทยตัดบอลกลางสนามก่อนเปิดบอลยาวขึ้นหน้าบอลลอยโค้งอย่างสวยงามไปตรงเท้ากองหน้าดาวรุ่งวัย ยี่สิบ ปีที่เพิ่งถูกเรียกติดทีมชาติชุดใหญ่เป็นครั้งแรกในฟุตบอลโลก เขาพาบอลเข้าเขตโทษด้วยความนิ่ง แฟนบอลไทยทั้งสนามยืนขึ้นพร้อมกัน และในจังหวะที่กองหลังสหรัฐอเมริกาวิ่งเข้ามาประกบเขายกขาขึ้นยิงเสียบเสาแรกอย่างเฉียบคมผู้รักษาประตูสหรัฐอเมริกาหมดสิทธิ์ป้องกันเสียงเฮดังสนั่นทั่วทั้งสนามไทยขึ้นนำหนึ่งถึงศูนย์โลกทั้งโลกช็อกไทยนำสหรัฐอเมริกาได้อย่างเหลือเชื่อ แต่สหรัฐอเมริกาไม่ใช่ทีมที่จะยอมแพ้ง่ายๆเพียง สี่ นาทีหลังจากนั้นทีมสหรัฐอเมริกาตีเสมอได้จากจังหวะแทงทะลุช่องที่สร้างความปราดเปรียวอย่างเหลือเชื่อกองหน้าสหรัฐอเมริกาหลุดไปดวลเดี่ยวก่อนแปบอลผ่านมือผู้รักษาประตูไทยอย่างนิ่งหนึ่งถึงหนึ่งเกมกลับมาตึงเครียดอีกครั้งเหมือนมีแรงกดดันถาโถมเข้ามาหลายเท่า แฟนบอลไทยเริ่มรู้สึกหวั่นไหวแต่ทีมไทยไม่ถอยเลยแม้แต่นิดเดียว ก่อนหมดครึ่งแรกไม่นานไทยได้จังหวะสวนกลับอีกครั้งคราวนี้เป็นการประสานงานสามจังหวะสุดเร็วที่กลายเป็นภาพจำของฟุตบอลไทย มิดฟิลด์จ่ายออกริมเส้นปีกเปิดเข้ากลางทันทีและกองหน้าก็วิ่งเข้ายิงแบบไม่ต้องจับบอลพุ่งเข้าเสาสองอย่างแม่นยำไทยขึ้นนำสองถึงหนึ่งทั้งสนามระเบิดเสียงเฮจนไม่น่าเชื่อว่าเสียงจะดังขนาดนี้ นักพากย์หลายชาติตะโกนออกมาพร้อมกันว่า Thailand lead again เหตุการณ์นี้ทำให้สหรัฐอเมริกาหน้าถอดสีชัดเจนเพราะพวกเขาไม่คิดว่าไทยจะต่อกรได้แบบสูสีขนาดนี้ ครึ่งหลังเริ่มขึ้นด้วยการบุกของสหรัฐอเมริกาอย่างต่อเนื่องจนนาทีที่ หกสิบสี่ สหรัฐอเมริกาตีเสมออีกครั้งจากลูกโหม่งสุดแรงที่ผู้รักษาประตูไทยพยายามปัดแต่ไม่ทัน สองถึงสอง เกมกลับมาสู่จุดเริ่มต้นทุกคนต่างใจเต้นแรงความกดดันเต็มสนามจนแทบมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าทั้งสองทีมต่างรู้ดีว่าจังหวะพลาดเพียงครั้งเดียวอาจตัดสินชะตาเข้าชิงฟุตบอลโลก แต่นาทีที่ เจ็ดสิบเจ็ด คือวินาทีที่ทั้งโลกต้องช็อกมิดฟิลด์ไทยคนเดิมที่วิ่งไม่มีหมดลากบอลผ่านผู้เล่นสหรัฐอเมริกา สามคนเหมือนกำลังสะกดเวทมนต์ก่อนแทงทะลุช่องให้กองหน้าตัวเป้าคนแรกของไทยหลุดเข้าเขตโทษ เขาไม่ลังเลแม้แต่นิดเดียวเขายิงทันทีด้วยเท้าขวาบอลพุ่งแรงและคมจนเหมือนลมกรดเสียบเสาแรกเข้าไปอย่างสมบูรณ์แบบ ไทยขึ้นนำ สามถึงสอง แฟนบอลไทยร้องไห้กอดกันกลางสนามนักพากย์ทั่วโลกพูดแบบตะโกนว่า This is unbelievable นี่ไม่ใช่เรื่องที่ใครคิดว่าจะเกิดขึ้น แต่ไทยกำลังทำมันจริงๆ ช่วงท้ายเกมสหรัฐอเมริกาโหมบุกใส่แบบหนักที่สุดลูกยิงลูกเปิดลูกครอสทุกอย่างเหมือนพายุที่ถาโถมใส่แนวรับไทย นาทีที่ แปดสิบห้า สหรัฐอเมริกาได้ยิงระยะเผาขนผู้รักษาประตูไทยพุ่งสุดตัวปัดปอลายมือจนบอลเปลี่ยนทิศเฉียดเสาออกไปแบบลมหายใจแทบขาด แฟนบอลสหรัฐอเมริกา เอามือกุมหัวส่วนแฟนบอลไทยแทบเป็นลมกับความลุ้นในจังหวะนั้น นาทีที่ เก้าสิบ สหรัฐอเมริกาเกือบตีเสมอเมื่อปีกซ้ายลากบอลเข้าในแล้วยิงเต็มข้อบอลพุ่งแรงชนคานอย่างจังเสียงชนดังก้องจนทั้งสนามสะดุ้งและหลังจากนั้นไม่กี่วินาทีเสียงนกหวีดสุดท้ายก็ดังขึ้นสิ้นสุดการแข่งขันไทยชนะสหรัฐอเมริกา สามถึงสอง ทะลุเข้าชิงฟุตบอลโลกอย่างเป็นทางการ ผู้เล่นไทยบางคนทรุดลงร้องไห้กลางสนาม บางคนวิ่งไปกอดโค้ชบางคนก้มลงกราบพื้นสนามอย่างไม่อยากเชื่อว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริง แฟนบอลไทยบนอัฒจันทร์ยืนร้องเพลงชาติไทยพร้อมน้ำตา ประเทศไทยทั้งประเทศกำลังเฉลิมฉลองค่ำคืนที่ไม่มีวันลืมเลือน คืนนี้ไม่ใช่แค่ชัยชนะแต่มันคือบทพิสูจน์ว่าไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้สำหรับทีมที่ไม่ยอมแพ้ นี่คือไทยนี่คือฟุตบอลไทยและนี่คือประวัติศาสตร์ที่โลกจะต้องจดจำไปอีกนานแสนนาน